และคน ที่เข้ามาทักทายกันครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณสายเปสวัสดีจ้าบ๊ายบายครับผม ขอบคุณหลายๆครับคุณสายเปมาให้กำลัง เริ่มเข้าเริ่มปงเริ่มยังแล้ว แต่ปีนี้รู้สึกสีลาลาแน่จังหน่อย คุณชมชนกเพื่อนๆให้กำลังใจเจอนะขอบคุณหลายๆครับผมเพื่อนๆทุกคน ที่เขามาให้กำลังใจที่ยังบ่ทิมกัน ย้อนหลอดมาพ่อคนสมัยมาเชิญสวัสดีคนสมัย มาแล้วจ้าขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมคุณละไมศรีจุฬาครับผม ขอบคุณและบ้านเก่าเทียนนั่น บ้านมุข่อย โอ้ยคุณชมชนกอยู่ทางใดเนาะคือสิมี เห็ดขึ้นหลายเนาะ เห็นกระเจ้าลงคลิปเห็ดแล้วอยากเอาไปทนปลานั่นหมดเลยไหม ปลาบางนั่นโอ้เป็นปลาแล้วมีแต่ปลาย่างปลานั่นแหละปลาธรรมชาติเลยล่ะ เพราะว่า แต่ละมือก็ส่วนมากก็ สีพ่อแต่เพื่อนๆที่เคย ไล่มันเฮ็ดข้าวกินเองเนี่ย มันก็ได้กินข้าวใหม่ข้าวสดคือว่าแหละ แต่ข้าวอยู่ตลาดจักมันไปจักปีจักอันนั้นแล้วก็บ่จัก พ่อ แม้แต่การออกมายืนยันตัวตนยังสี่คือกัน แล้วเทื่อได้พ่อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แน่ ส่วนมากก็เพื่อเจอ เริ่มข้าวเริ่มปงเริ่มยังแล้ว แต่ปีนี้รู้สึกสีลาลาแน่จังหน่อย คันเขาไปให้กำลังใจผู้ใดเขาก็เห็นคลิปเฮาคือกันล่ะ เดี๋ยวคลิปเฮาก็ไปน้ำก้นได้ไปพบ ปานเงินกำปานค่ำพุ่นละ ยามบ่มี คนมันหาเนาะ พยายามออกหลายโอ้ให้ซื่อๆยังบ่ก็บ่คือ ไทยในเมืองนะว่า ไทยในเมืองเขาเจ้าคันนั่นก็ ไล่อยู่ในห้องในหยังนั่นนะ วันนี้ได้พบพ่อเพื่อนๆพี่น้องสุขคนมื้อนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ ได้เวลา ก็กินนะ แต่ในตลาดแกงเห็ดก็บ่มีขายสำเด้ผมแม่นโอ้แต่ว่าทงไห้ทงหน้า ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็อยู่จังซี่ล่ะ อยู่กับทงไร่ทงนาตลอด บ่มีโอกาสได้แต่งชุดไปเป็นป่าเลยล่ะเป็นป่าแล้ว เป็นป่าใหญ่จนงัวควายเข้าไปแล้วหายเลยล่ะ แต่ตอนหลังเขาเจ้าขุดหนองมึงนั่นบ่มีดินถมก็เลยเอาละ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับโดนๆกันตัวนึง คลิปคนชนกก็บ่ค่อยเห็นมานะ เมื่อวานเห็นครับผมคนชมชนกอบอุ่นจังเลยจ้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณพรสภาพรตอบกลับคุณละไม คุณละไมสวัสดีคุณพรสภาพรหลาย ข่อยก็งานหลายคือกัน ตอนนี้ข่อยก็ออกมาหน้าก็ ไอ้ปรับพื้นที่ครับผมคุณละไมตอบกลับคุณสไตล์ครับผมคุณสไตล์ตอบกลับสวัสดีค่ะคุณสายเป สวัสดี เนาะ คุณสไตล์ตอบผมคุณสายเปเช้า นาก็มีความสุขคือแบบจากครับผมขอบคุณหลายๆครับมีความ <laughs> เมื่อวานร้องเพลง <laughs> เมื่อวานร้องเพลงไปตามภาษาทางอื่นเลย แนวอื่นเขาคิดขาดคะเนได้แต่เฮ็ดหน้าเนี่ย ตาฝนยังนำคลิปข่อยที่ข่อยเลาะไปเบิ่งธรรมชาติที่ เลาะเบิ่งอย่างเนาะที่คลิปนั้นมีเราอยู่ แต่แถวทางอื่นเขาเจ้าแค่แน่ยังมีป่าสงวนอยู่ คุณลำเดือนตอบกลับคุณแก้วมณีครับผมคุณแก้วมณีสวัสดีเดือนนั่น มันมีสวนไอ้ผักหวานเนาะ ได้อันนั้นอยู่ ขอบคุณหลายๆครับออกมายืนยันตัวตน
พ่อเพื่อนๆนี่คือเก่า อยู่ทางในทางหน้าพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนา ก็อยู่กับไร่
เพราะว่า แต่ละมือก็ส่วนมากก็ สีพ่อแต่เพื่อนๆที่เคย ไล่มันผมชีวิตชาวนาอยู่จังซี่ละอยู่กับชาวไร่ชาวนาสวัสดีคุณภาษาอังกฤษคุณแก้วมณีครับคุณภาษาอังกฤษไปช่วยเพื่อนเก็บ ผมก็สิขออำลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนนั่นแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาทักทาย เข้ามาเยี่ยมยามตามข่าว อ๋อ พี่เล็ก มัชชิมารู้สึกนอกมี ได้เปรียบในทางการหาคลิปเนาะ ทางบ้านนอกเฮามีคลิปแปลกๆหลายอย่างเลย อยู่กับคุณพรสุภาพรครับผมคุณพรสุภาพรสวัสดีคุณสายเปย์ครับผมคุณสไตล์ ตามกับคุณลำดวนครับผมคุณลำดวนสวัสดีสวัสดี เก็บนาทีอยู่ออกมายืนยันตัวตนครับมือละครึ่งชั่วโมงครับผม อยู่ตรงไห้ตรงหน้าจังซี่ก็ย้อนบอยากอันนั้นนะย่านเพื่อนๆลืมกันก่อนครับผมออกมาจังซี่ก็ได้พบพ่อเพื่อนๆหลายครับผม บรรยากาศผมก็หา บรรยากาศแถวบ้านละ ได้อันนั้นคิดเบิ่งแต่คิดเบิ่งแล้วคนอยู่ท้องให้ต้อง ตามวันน้ำคลิปข่อยที่ข่อยเลาะไปเบิ่งธรรมชาติที่ เลาะเบิ่งอย่างเนาะที่คลิปนั้นมีเราอยู่มีชุดเดียวละ กลับไปฮอดบ้านก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งกลับไปฮอดบ้านก็ใส่อันนั้น ขอบคุณหลายๆครับที่ได้เอา บ้านใดที่ ไอ้ AI เพิ่นดันมาให้นะของหน้าน่ะ ผู้ละคนกับเจ้าก็บ่นั่นเนาะแต่ข่อยอยากให้นางงามนะ อยากให้หน้าเจ้าของงามก็เลยออกมาปรับมาแต่งก็ มาพบปะก็ฝากช่องน้อยๆของผมนะครับผม คุณพี่เล็ก มีโอกาสสิพาพี่น้องเบิ่งทงไฮ่ทงนาเบิ่งจักหน่อยนะ บรรยากาศผมคุณชายเปชาวนาก็มีความสุขคือแบบจากครับผมขอบคุณหลายๆครับมีความ <laughs> เมื่อวานร้องเพลง <laughs> เมื่อวานร้องเพลงไปตามภาษาแต่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจมาทักทายอยู่เรื่อย ก็ขอบคุณหลายๆเป็นหูจักกันแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาทักทาย เข้ามาเยี่ยมยามตามข่าว อ๋อ พี่เล็ก มัชชิมารู้สึกได้เห็นกันครับผม โดนเห็นกันเท่านั้นดีใจเนาะ เครียเตอร์ที่อยู่ใกล้กันใกล้กันว่าสินัดไปพ้อกันอยู่นี่ยังบ่มีเพื่อน ตามเวลาที่เคยออกมาพบพ้อเพื่อนๆนี่ล่ะ AI เพิ่นดันเพิ่นใดมาให้ก็เบิ่งผู้นั้นล่ะเพราะว่า AI เพิ่นดันมาให้เพื่อต้องการให้เฮาได้ขยายกลุ่มเป้าหมายกับคุณละไมครับผมคุณละไมตอบกลับคุณสไตล์ครับผมคุณ ละไมตอบกลับคุณลำดวนคุณลำดวนสวัสดีคุณละไมจ้ะ ปานเงินกับปานค่ำพุ่นละ ยามบ่มี คนปัญหาเนาะ แต่ยามออกหลายโอ้ให้ซื่อๆยังบ่เชื่อกันยามละเทื่อก็ได้พ้อเพื่อนๆคนใหม่ที่เขามาให้กำลังใจ เขามาทักทาย ปานเงินกับปานค่ำพุ่นละ ยามบ่มี คนปัญหาเนาะ แต่ยามออกหลายโอ้ให้ซื่อๆยังบ่ แม้แต่การออกมายืนยันตัวตนจังซี่คือกัน แล้วเทื่อได้พ้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แน่ ส่วนมากก็เพื่อจะได้เอา บ้านใดที่ ไอ้ AI เพิ่นดันมาให้นะกว่าสิมาฮอดวันนี้โอ้ คักเติบ จนบ่ค่อยว่า <laughs> คนชมชนกนำกันเคยเจอคุณสายชนที่ห้อง พี่ละเอียดอ๋อขอบคุณหลายๆครับผมห้องคนละเอียด แต่ละมื้อผมก็ไปหลายห้องคือกันบ่ค่อยแกงเห็ดบ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้ คักกว่ากับข้าวในภัตตาคารพุ่นเด้ ในภัตตาคารแพงบ่ได้เฮามีเงินกันเฮาก็ได้ ขอบคุณหลายๆ <coughs> ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผมที่เขามาให้กำลังใจผมกว่าสิมาฮอดวันนี้โอ้ คักเติบ จนบ่ค่อยว่า <laughs> คนชมชนกโดนๆในเขาเมืองที่หนึ่ง โดยเฉพาะไปเบิ่งได้ไปเบิ่งคลิปบางผู้ละคนน่ะที่เห็นแต่ชุดจังซี่ล่ะ สวัสดีครับผมคุณสมัยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาให้กำลังใจครับผม แต่ก็บ่พอสำนันอีกเด้ชีวิตชาวนาเนี่ย ค่อนข้างทรหดเติบเด้ ลำดวนครับผมคุณลำดวน สวัสดีครับผมคุณสายปีทักทายคุณแก้วมณีครับผมคุณแก้วมณี คุณแก้วมณีไล่สดแต่ละมือเนี่ยไปหอดใส่แล้วเนาะ เห็นไหลมาโดนแล้ว พี่น้องมี ได้เปรียบในทางการหาคลิปเนาะ ทางบ้านนอกเฮามีคลิปแปลกๆหลายอย่างเลย อยู่ไปเอาไม้เพิ่นก็บ่ให้ได้ คุณแก้วมณีขอตัวก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ให้กับหน้าละพี่น้อง ก็อยู่ ให้หน้าก็ ถือโอกาสพบพ่อพี่น้องทาง
แต่แถวทางอื่นเขาเจ้าแค่แน่ยังมีป่าสงวนอยู่ คุณลำเดือนตอบกลับ